ไปต่อกันที่เหตุการณ์ของรถเมล์สาย แปด นะครับ สายนี้เป็นประวัติความเป็นมายาวนานแล้วนะครับ แล้วก็ได้รับร้องเรียนมาตลอดเวลาเกี่ยวกับการให้บริการ
ค่ะ
ขับรถเร็วบ้าง จอดไม่ตรงป้ายบ้างนะครับ รวมไปถึงมารยาทของคนขับบ้าง มีแนวคิดออกมาจากทางฝั่งของคนบางส่วน เขาอยากจะให้ยกเลิกไปเลยได้ไหมสำหรับรถเมล์สาย แปด หรือว่าให้ขสมก.มาวิ่งแทน ไม่ต้องให้สัมปทานแล้ว ล่าสุดก็มี ความเห็นออกมานะครับจากคุณสุรชัยเอี่ยมวชิระสกุล ซึ่งเป็นผู้อำนวยการของขสมก.บอกว่าปัญหาหลักของรถเมล์สาย แปด เนี่ยมันมาจากเรื่องของการจัดการครับ การบริหารจัดการของผู้ประกอบการไม่ค่อยดีทำให้ภาพลักษณ์ของรถเมล์ก็ไม่ดีตามไปด้วย มีเรื่องของเอกชนขาดการอบรมพนักงานอาจจะไม่อบรม ถี่ไม่สม่ำเสมอเพียงพอทำให้เกิดปัญหาเรื่องของการบริการ สุดท้ายก็คือผู้ประกอบการตั้งเป้าจะเอากำไรมากจนเกินไป พยายามวิ่งรอบหลาย ๆ ครั้ง เพื่อจะเอาผลกำไรเอาจำนวนตัวเงิน ทำให้เวลาที่จะต้องวิ่งรอบหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันขับด้วยความเร็ว พอความเร็วเสร็จปุ๊บมันก็เป็นอันตรายประชาชนก็ร้องเรียนว่าบริการค่อนข้างย่ำแย่ทั้งสามเหตุผลสามปัจจัย มันก็เลยทำให้ภาพลักษณ์ของสายแปดตอนนี้กลายเป็นรถเมล์สายตำนานไปซะ
ค่ะแล้วก็บางคันเนี่ยนะคุณนัทอย่างที่บอกว่าพอวิ่งเร็วๆเนี่ยแข่งกันเองด้วยนะคะจากคันหลังที่ออกจากอู่รถเนี่ย
ครับ อืม อ่า
ก็แข่งจะแซงคันหน้ามาเพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ผู้โดยสารก็แย่งผู้โดยสารกันเองก็เลยเป็นปัญหาล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้ก็มีแนวคิดมาว่าจะให้เก็บประวัติคนขับเอาไว้นะคะว่าเป็นใครมาจากไหนมีที่อยู่อยู่ที่ไหนบ้างพฤติกรรมการขับรถเป็นยังไงแล้วต่อไปผู้ประกอบการที่ดูแลรถเมล์สายแปดจะต้องติดตั้งระบบ
เราต้องแย่งกัน ใช่ ใช่ ครับ
จี พี เอส ทุกคันเลยเพื่อที่จะตรวจสอบดูพฤติกรรมของคนขับว่าไปที่จุดไหนบ้างออกนอกเส้นทางบ้างไหมนะคะ
ครับ
เห็นบอกว่าจะมีมาตรการลงโทษจะลงโทษเป็นรายคันคือเริ่มจากมาตรการระดับเบาก่อนจนถึงหนักค่ะ
อืม กับ อืมแล้วก็จะให้ติดตัวของ จี พี เอส นะครับทุกคันเลยเพื่อตรวจสอบด้วยว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนอยู่จุดไหนความเร็วเป็นยังไงบ้างเอาหลักๆเบื้องต้นคือก็ยังให้บริการตามปกติได้เพียงแต่ว่ามีขีดเส้นตายมีเดดไลน์ให้ว่าถ้าสมมุติว่าไม่ทำตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่ออกมาอาจจะต้องถึงขั้นพักใบอนุญาตหรือว่าอาจจะเพิกถอนสัมปทานอีกทีหนึ่งนะครับ
ผมได้เราได้ตกลงร่วมกันอันนี้ไม่ใช่ผมสั่งนะเราตกลงร่วมกันว่า ผู้ประกอบการจะต้องทำ บัญชีรถพร้อมคนขับกับ ผู้พนักงานเก็บเก็บสตังค์ให้กับเราและห้ามเปลี่ยนทุกๆกรณี ถ้าจะมีการเปลี่ยนหมายถึงเปลี่ยนคนขับเปลี่ยนอะไรต้องแจ้ง ต้องยึดนี้ก่อนนะฮะเหตุผลต้องบอกว่าการขึ้นทะเบียนเนี่ยมันเป็นการที่จะได้รู้ว่าคันไหนใครรับผิดชอบ คันไหนใครทำคันไหนใครไม่ทำเราจะได้ดูกันเป็นคันๆไม่งั้นก็เหมาเข่งกันอยู่เนี่ยก็ทะเลาะกันอีกนะท่านทำบัญชีมาก่อนนะครับ หนึ่งหน้าที่คือทำบัญชีสอง บัญชีเนี่ยจะอยู่ที่เราเปลี่ยนแปลงบอกเรานะครับอันที่สองท่านต้องไปศึกษาไปดูคนของท่านที่ขับรถคนทุกอย่างในสภาพรถอะไรต่างๆรวมทั้งคนขับคนเก็บสตังค์ว่าคนเหล่านี้มีปัญหาไหมมีพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องไหมถ้ามีอย่าให้ขับ นะครับท่านไปศึกษาก่อนนะครับ อันนี้เป็นอันที่สองนะครับ ส่วนอันที่สามท่านเองจะต้องคอยหมั่นทำหน้าที่เป็นผู้กำกับดูแล ไม่ใช่ว่า มีรถยี่สิบคันก็เช้าเขาก็ไปกันเองท่านก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา มันเดินรถไม่ได้หรอกครับถ้าขาดการกำกับดูแล
แบบว่าต้องเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจตรามากขึ้นถ้าฟังแบบนี้แปลว่าผู้ประกอบการที่รับสัญญาสายแปดไปต้องมีมากกว่าหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งราย แล้วแต่รายคงต้องไปกำกับดูว่ารถที่อยู่ในภายใต้การดูแลของตัวเองใครเป็นคนขับต่อไปจะเปลี่ยนไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ต้องฟิกเอาไว้เลยว่าคันนี้คัน A B C คนขับเป็นคนนี้จะเปลี่ยนต้องแจ้งกับขสมก.
คือต่อก่อนหน้านี้คือนึกจะเอาใครมาขับก็ขับนึกจะเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนแล้วเวลาเกิดใครทำกระทำความผิดขึ้นมาก็โยนกันไปโยนกันมาหาคนผิดไม่ได้
อ่า อืม ฮะ อ่ะต้องดูว่าเดี๋ยวรอบนี้แก้ได้จริงหรือเปล่านะครับรถเมล์สายแปดข้อร้องเรียนต่างๆมันจะลดลงไหม